ครับ ตอนต่อไปนะครับ เกิดมาจนคนอีสานที่มาเห็นมึงมัดเหล็กอีกต่อนะครับคนที่มัดเหล็กนะครับเนาะนี่เนาะ เกิดมาจนคนอีสานคนไม่ได้ทำใจหลังนะครับ เป็นพากันมัดเหล็กครับ มึงไปเรื่อยๆครับ มาท่านี่ นี่ครับคนมัดเหล็กอยู่นี่เห็นไหมครับนี่แหละ นะครับเนาะ นี่แหละครับคนที่พากันมัดเหล็กเขาถึงเขาไปคนอื่น เห็นไหมครับเนี่ย คนมัดเหล็ก แล้วก็เหล็ก จนเต็มหมดแล้วครับเนี่ยท่านมัดครับนี่ วันนี้ก็จะมัดไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อย
มาเด้อ ฮ้อนก็ฮ้อนนักก็นัก
มาพากันมารถไฟอยากมากับมาครับไปเห็นงานอยู่บ่อนนี่ครับ มารถครับสำนักมารถครับรถไฟ ครับนี่ มารถนะครับ แม่นหมดแล้วครับนี่ คนมัดเหล็กขึ้นมาหอดซ้ำนี้แล้วเพิ่นก็สิพากัน เทปูนมื้ออื่นเพิ่นสิเทปูนหอดพื้นนี่นะครับเนาะหอดพื้นนี่มื้ออื่นเพิ่นสิเทปูนเพิ่นสิไล่ให้เหล็กขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่นมัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มือครับนี่ โอ้
你问他昨天他拿三个拿三个，你跟他说有三个，昨天他拿去放哪里？
ไม่เหรอ
ไอ้หวานแจกเบอร์19เนี่ย
ฮะ
แจกเบอร์19
กุญแจเบอร์19เขาเอาไว้ที่หมดแล้วเมื่อวานนี่นะ昨天ก็ว่าอยู่这里，对，昨天呢，我们他哪里了？我不知道呢。有没有？啊来啊来啊！
干什么来？来！
啊来，要吃脚回去呢，早上哎。
ไปไหน19ที่ไหน19
เรื่อยๆครับเป็นลงแบบแล้วก็ลงเหล็กขังแข้งนะครับเนาะ
19ไปไหน19
โอเคแล้ว
啊，东西嘞，咖喱咖喱那个在哪里？拿来啊，我蜜嘞。
啊，ก็我不知道的，昨天我要给这里玩呢。
ผมไม่เข้า
哦，无咪，无咪19。
จอช่างล้อมีอยู่ขั้น นิดเดียวเลย
锁锁谁？
บอก ฮะ
锁锁是告谁？阿来不？
หลายจอช่างหลายอีกตัว
啊，你跟他讲东西哪里东西呢？
เอา
那个19的扳手，卡里卡里提来。
กะทิกะทิอุ่นไร บอกกันดีกันดีอุ่นเศร้าไปทางไหนเดี๋ยววะ บอกกันดีมาที่เก่าอะ
东刚无？无咪诶。
<laughs> บอกกันดีกันดีบน19อ่ะนะ ถามหา <laughs> ครับวันนี้คือเมืองเพิ่นลงเหล็กครับเพิ่นลงเหล็กขังเทิงนะครับเนาะ มันจะเป็นยังไงเมืองครับนี่ อันนี้เป็นเหล็กไฮดรอลิกครับสวมใส่ไฮดรอลิกเนาะครับเนาะ นี่ เมืองครับเพิ่นลงเหล็กครับนี่เนาะ เพิ่นลงเหล็กขึ้นมาแล้วเพิ่นสิมาว่างไว้กลางคืนให้กลางคืนเฮ็ดมัดกลางคืนฝุ่นครับเหล็กก็สิขึ้นมาอยู่นะครับเนาะ เหล็กก็สิขึ้นมาอยู่ครับนี่ ขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่นสิมาเว้าเพิ่นสิมาบอลลงบ่อนใดบ่อนใดเมืองครับนี่ เมืองครับ นี่ครับ มังเล็กอันนี้ก็เป็นของผู้ใหญ่บ้านครับนี่เราผู้ใหญ่บ้านเป็นไง เมื่อยหลายว่ะแดดแดดจังสีละพักกันส้นเอา นี่ครับเล็กมาแล้วครับ เล็กขึ้นมาแล้วครับนี่เพิ่นพักกันเอาเหล็กลงนะครับเนาะ เมืองครับนี่ เดี๋ยว อีกเที่ยวนึงก็จะขึ้นมาเบิ่งเอาเสาให้เราลิกเงี้ยลงนะครับเนาะ เป็นไงเอาโซโต ต่อไป นี่แหละครับ มาเฮ็ดงานอยู่ท่าเรือแบบนี้แหละครับพักกันเมืองครับนี่คุณ ท่าเรือเฮ็ดปูนลอยนะครับ เมืองครับ คุณเอาเหล็กลงกันลงย้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับเนาะ เมืองครับอยู่สูงครับลัง เมืองครับนี่มันบายมือไม่บาย <laughs> ว่ามันเหล็กลงหมดแล้วท่านแล้วครับเหล็กก็ได้ มือนี่เบิดมือสิแล้วบ่แล้วครับ เบิดมือนี่
สองมือสองมือ
สองมือว่าสั้นวะ <laughs> ครับ
หักข้อบอกแว่นแล้วสิหักข้อแว่นแล้ว
<laughs> คนมาท่านครบครับซ้ำนี่กันคนมาครบลงหลายก็นี่ยุมีหลายก็นี่ครับซอยกันซอยกันนะครับนะ ครับท่านทางสุดแม่นทะเลนะครับเนาะอันนี้มันสิลงนี่นะครับนี่ไฮดรอลิกนี่ลงของสลอนี่ครับนี่แหละ ไฮดรอลิกมันสิลงนี่ครับเสาไฮดรอลิกที่มันดันมัดขันน็อตขันยังให้มันแน่นแล้วก็จะดันขึ้นดันขึ้นนะครับเนาะพวกนี้เหล็กไฮดรอลิกเขา เหล็กตัวนี้แดงๆนี่แหละมันสิมาลงนี่นะครับนี่ นะครับซอยกันมาต้องเร่งเบิดมือนี่ครับวันเสาร์นะครับเนาะ มื้ออื่นเพิ่นว่าสิได้มาอีกวันอาทิตย์นะครับมันบ่แล้วมื้อนี้ครับ โอ้เหล็กมาแล้วครับ เอาเนาะ เหล็กกำลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ครับ ครับ เบิ่งครับ เพิ่นสิลงบันไดเพิ่นก็สิพากันสั่งลงหรือไหมครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะเหล็กเนาะ นี่นั่นกับคนเพิ่นย้ายเหล็กลงไปมัดข้างล่างครับเพิ่นย้ายเหล็กก็ได้ ย้ายคนเดียวก็มีคนซอยเล่าอยู่คนลูกน้องไปทางไหนเบิดบ่เราย้ายเหล็กให้เพิ่นมัดอยู่ข้างล่างย่องๆอยู่ครับนี่ ครับ อันพูดเพิ่นก็เฮ็ดแล้วล่ะครับทางพุ่นนะครับเนาะ เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละครับเพิ่นก็เฮ็ดแล้วล่ะครับ นะครับเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนะครับ ทางพุ่นน่ะ เพิ่นสิเอาออกเพิ่นสิเป็นรอยมื้อใดก็บ่ฮู้จักล่ะครับ ครับเกิดมาจนคนอีสานมื้อนี้ขอปิดเพียงเท่านี้นะครับเด้อมื้อหลังผมสิเฮ็ดเป็นตอนให้เบิ่งต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ